ว้าว ใครถามว่าพี่ Vivi อายุเท่าไหร่ ทำอย่างไรถึงดูแลสุขภาพ ก็ทานปลาทาน ผลไม้ผักผลไม้ ขยับสุขภาพดีนะคะ มาเลยวันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาดูสิ หมักแล้วค่ะ อุ๊ย จานปลาก็สวยวะสันอ๋อผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ Vivi สิกลับบ้านแล้ว วันนี้มีผัก จะทำผักกาดผัดผักรวมใส่แครอทหางปลามีแครอทผักกาดขาวไม่ใช่ผักดอกกระหล่ำใช่ไหม บางทีลืม อันนี้ปลาเฮกปลาเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน วันนี้แต่ส่วนตัววิจะทำอะโวคาโดกับปลาลักซ์อันนี้ของ Vivi อันนี้ของ Vivi อันนี้ของ Vivi กับอะโวคาโดค่อยติดตามนะคะ แต่ป้าปาสามีเขาอยากกินปลาข้าวเบียร์ไหนๆอ่านชื่อก่อน นี่ไงชื่อเขา ข้าวเบียร์ข้างบน fish เกรดเขาดูเกรดก่อนเกรด เอ นะคะ บ้าน Vivi ต้องทาน ต้องทานอาหารให้มันถูกสุขอนามัย ฝรั่งเขาจะบอกว่าเกรด เอ เกรด เอ นี่คือปลาชั้นดีนะคะ ปลาชั้นดีต้องติดป้ายเกรด เอ นะคะ หมักไว้แล้ว หมักไว้แล้วจะทำอยากทานปลาผัดผักรวมแล้วก็ข้าวช้อนหนึ่งพะนะ สั่งได้สั่งได้ค่ะ คุณสามีสั่งได้ มีสองคนตายายก็แยกทำเมนู วันนี้ฉันจ่ายเงินเดือนให้เธอแล้วนะพะนะ เอา โอ้ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ดี เงินเดือนคือออก ถ้าเป็นบ้านเรามันจะสิ้นเดือนใช่ไหมไปดูก่อน รับเอาเมื่อนั่นนะรับเอาเมื่อสาธุสาธุสาธุขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แกมาเดินมาบอกเมื่อกี้ว่าเงินเดือนออกแล้วนะ แม่สีเรือน <laughs> ดีใจแห้ง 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 เนาะ ก็เราทำดี ความดีก็จะส่งผลนะคะ Vivi ก็ขอบคุณมากๆ มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์จน ยี่สิบสี่ ปี จนจะกลับแล้วค่ะ อีกห้าเดือนกลับ เพราะว่าแก แกสามีแกเกษียณ Vivi ก็แก่แล้วอยากไป หาลูกหาเต้าหาไปหาลูกหาเต้าตัวน้อมีมีลูกชายคนเดียว แกก็ส่งเรียนจบปริญญาจบหมอ หมอหมาหมอแมวหมอหมา อันนี้เมนู Vivi เดี๋ยวค่อย ค่อยดู เดี๋ยวให้ผ่านเมนูนี้ไปก่อน นะคะ Vivi ชอบปลา ลักซ์ลักอะโวคาโดเดี๋ยวค่อยติดตามเมนูที่สองนะจ๊ะ รักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยได้ปลา Vivi ชอบปลาสารพัดปลา ปลาแดกปลาล้าปลาเจ้าปลาจบปลา ซิวปลาสร้อยปลาสารพัดปลา นะคะ ทานปลาเพราะว่าปลาตัวเล็กมีแคลเซียมสูง ย่อยง่ายย่อยง่ายเพราะว่า หนึ่งเราแก่แล้วบางครั้งก็อยากทานเนื้ออยู่แต่ เนื้อมันย่อยยากย่อย ยาก เพราะว่าระบบภายในตัวเรา มันไม่เหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นทานเนื้อเนื้อเนื้อกระทะเนื้อเกาหลีมันก็ย่อย เร็วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราแก่แล้วหันมาดูแลสุขภาพนะคะ รักปลาทานปลาปะ ไปแล้วตั้งกระทะ อบปลาใส่ ใส่เนยลงไปนิดนึงใส่กระเทียมลงไปแล้วก็จะเอา ปลามาวางเลยค่ะดูสิเดี๋ยวไปผัดผักรวมก่อนนะคะ love love รักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยได้ปลานะจ๊ะ